และแล้ว queen แห่งการวาร์ปของเราก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ หลังจากที่มีการเดาๆกันว่าลิซ่าอยู่ที่ปารีสไหมนะ อะไรยังไงประมาณนั้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีคนเจอว่าน้องอยู่ที่ร้านเครปชื่อดังที่ฝั่งปารีสนะครับไป ทานเครปกับคุณเฟเดริก และมาในวันนี้มีข่าวเพิ่มเติมออกมาจากแฟนฝั่งเกาหลีใต้ มีการออกมาแชร์รูปการเกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเจอลิซ่าด้วยทุกคนตอนนี้ลิซ่าอยู่ที่เกาหลีใต้ แต่ว่าเป็นภาพที่ไม่ได้เรียลไทม์นะครับ เขาบอกว่าถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ลิซ่ากำลังทานร้านปิ้งย่างอยู่เลย ด้วยลุคที่ธรรมชาติมากๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ล่าสุดความเป็นไปได้ที่ลิซ่าอยู่ที่เกาหลีใต้มีสูงมากเลยจากหลักฐานที่ถูกปล่อยออกมา และทางคุณ โอ พี คนที่เจอนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นคนจีนอีกแล้ว ลิลลี่จีนคือโชคดีมาก ไปทานร้านปิ้งย่างร้านอาหารเกาหลียังไงให้เจอลิซ่านั่งทานอยู่ในร้านเดียวกัน แต่ดูเหมือนว่าคุณพี่เขาก็จะเว้นระยะห่างเอาไว้นะครับ ไม่ได้เข้าไปขอถ่ายรูปกับลิซ่าหรือว่าเข้าไปทักทายลิซ่าปล่อยให้ลิซ่านั้นได้ทานอาหาร ใช้ชีวิตส่วนตัวไปไม่รู้เหมือนกันว่าน้องไปกับใครไปกับพี่จีซูไหมพี่จีซูเขาก็อยู่ที่เกาหลีใต้ ทุกครั้งที่สองคนนี้ไปไหนด้วยกันเขาจะไปแจมฮอตพอตไปแจมชาบูอะไรต่างๆนานา ครั้งนี้ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าน่าจะอยู่ที่เกาหลีใต้จริงๆ อาจจะกลับไปทำงานอะไรไหม เพราะว่าก็ใกล้ที่จะ comeback วงแล้วก็ปล่อยอัลบั้มเต็มของ Blackpink แล้วก็ต้องมารอดูกันว่าการที่ลิซ่ากลับเกาหลีครั้งนี้ จะไปถ่ายงานไหม เออมันมีอีกหนึ่งงานเป็น Vogue Korea นะครับ ที่ทางบกนั้นเขาแง้มๆเอาไว้น้องอาจจะไปถ่ายงานอันนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะครับ แต่ที่ชัวร์ๆคือ สบายมากแต่งตัวลุคธรรมดามากและที่หนีบผมลาบูบูอีกแล้ว เดี๋ยวจะกลายเป็นไวรัลแน่นอนเลย คนจะต้องตามหาซื้อกันให้ควักแน่ก่อนหน้านั้น ก็ตามหาซื้อกันจนแทบจะไม่มีของเอามาขาย ล่าสุดลิซ่าใช้อีกแล้วแน่นอน ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ารอบที่สองแน่ใครที่มีอยู่ เก็บเอาไว้ถือเอาไว้แน่ๆนะทุกคนราคาพุ่งกระฉูดแน่ เอาเป็นว่ามารอลุ้นกันว่าลิซ่ากลับเกาหลีครั้งนี้จะมีงานอะไรมาเซอร์ไพรส์ไหม แต่ที่ชัวร์ๆ Vogue Korea น่าจะต้องมาแล้วแหละ เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าลิซ่าน่าจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนไม่ไกลไม่ไกลนี้เพราะว่าน้องอยู่ที่เกาหลีใต้เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้อัปเดตสั้นๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ